โอ้โห ทุกคนค่ะ ใครปล่อยแม่เสือสาวบุกโตเกียวค่ะ แล้วก็ขย้ำขย้ำหัวจิตหัวใจนะคะ ของลิลลี่สายเจแปนไปแล้ว ดูชุดลายเสือนะสิคะ แล้วการมีดาวอยู่ตรงหน้าอกหน้าใจคืออะไร เพราะว่าเธอคือ rock star นั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห หนูลิสจัดหนักอีกแล้วนะคะ เรียกว่าคนซื้อบัตร Day ทู เนี่ยไม่น้อยหน้าเลยนะคะ ออกไปบอกชาวบ้านชาวช่องได้เลยว่า วันของฉันก็เซ็กซี่สุดขีดอีกเหมือนกันนะคะ ไม่แพ้วันแรกเลย วันแรกจัดหนามวันที่สองปล่อยเสือเลยทีเดียวสำหรับลิซ่า in โตเกียวนะคะ คือต้องบอกว่าที่นี่คือที่ของน้องจริงๆ เพราะว่าท่อนที่บอกว่าลิซ่าสอนแบบ say Japanese หน่อยเฮ้เฮ้นะคะ ก็ร้องกันกระหน่ำเลย ต้องบอกว่าถูกที่ถูกทางมากสำหรับเพลงนี้นะคะ โดนใจชาวญี่ปุ่นสุดๆ แล้วถ้าเปิดไฟแบบจัดเต็ม โอ้โห วันนี้แอดบอกเลยว่าโทนสีดีมาก earth tone สุดๆนะคะ ผมน้องเป็นสีน้ำตาล ชุดลายเสือก็สีน้ำตาลนะ เป็นน้ำตาลดำ ออกมาคือดูแพงมากๆนะคะ แล้วก็เซ็กซี่เร้าใจสุดๆเลย นี่ไฟเฟยขึ้นกันพึบพับเลยนะคะ เผาเวทีเผา stage นี่มันของแท้เลยทีเดียวนะ ซึ่งก็จะบอกว่านี่บงนี่สะบัดไม่หยุดเลยนะคะ กับทะเลสีชมพูนะ เตะป้าบเขาให้เมื่อสักครู่นะคะ แบบไม่เกรงใจพี่ cameraman เลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็สุดมากจริงๆ และน้องก็น่ารักนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าแต่ละสาวเนี่ยมาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยนะคะ เขาอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเขาสนุกกันเนาะ อันนี้นี่อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้นะคะ เดินสับสับสับแบบนี้ ดูดูเต็มเต็มไปเลยสำหรับการเดินของทั้งสี่สาวนะคะ แล้วดูเจ้าลิสย่องซะก่อน คือเป็นคนที่เดินแล้วสวยมากๆนะ เฉพาะช่วงขาของน้อง แล้วบอกเลยว่าฝึกนะคะ เทรนมาเป็นอย่างดี สมแล้วที่อยู่ทุกรันเวย์จริงๆนะคะ เป็นคนที่เดินย่างก้าวเท้าเนี่ยได้สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นอีกอย่างค่ะที่ทำให้ลิซ่าเนี่ยเป็นไปได้มากกว่านักร้องนะ เป็นนักร้องเป็นนางแบบเป็นดาราท่านหนึ่งอะไรแบบนี้แล้วนะอ่ะตอนนี้แวะไปดูคนหิวปี สองพันยี่สิบหก กันบ้าง <laughs> นั่นก็คือเจ้าแชงนั่นเองนะคะ Day ทู เนี่ยกินอะไรบอกเลยว่าก็เป็นของโปรดแอดเหมือนกันนะ เพราะว่าที่น้องกินทุกคนช่วยแอดดูหน่อย มันใช่ขนมที่เราชอบซื้อเป็นของฝากเวลากลับจากญี่ปุ่นหรือเปล่า มันเหมือนขนมที่มันเป็นรสกล้วยอ่ะใช่ไหมที่มันเป็นนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะ เออ ถ้าดูไม่ผิดแอดว่าใช่นะ เพราะชอบกินมันเป็น banana อะไรสักอย่างนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่นะบอกแอดมาหน่อยว่ามันคืออะไร แต่ดูไกลๆนะเหมือนเลยที่เราจะต้องซื้อฝากจากที่สนามบินนะทุกคน คิดว่าใช่นะคะ ส่วนคลิปที่แอดยกให้เป็นนี่ดีที่สุดของค่ำคืนนี้ก็คือคลิปความน่ารักของสาวๆที่อยู่ด้วยกันแบบนี้เอาพี่ซิซูวิ่งดุกๆๆมาแล้วนะคะคิตตี้มาละหนึ่งเนี่ยค่ะนั่งร้องเพลงด้วยกันแบบนี้นะคะมันเป็นภาพที่อยู่ในใจเราตลอดไปจริงๆนะคะน่าเอ็นดูเป็นสี่คนที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะคะนี่เลยล่ะค่ะลายเซ็นของ blackpink นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการดวลกันของลิสเจนด้วยนะคะแต่ว่าเป็นดวลอะไรอ่ะเดี๋ยวแอดให้ดูทีละคนนะคะขอเริ่มที่ยายเกียวก่อนละกันแล้วตามมาด้วยหนูลิสนะโอเคไหม
うん。ご飯食べましたか？ <laughs> もう私も食べました。 <laughs> で、に、日本に来て、東京に来て、
เอ็นดูมากนะคะ ถ้าใครฟังตอนต้นเนี่ยจะเห็นว่ายายเกียวเนี่ยสามภาษาไปเลยนะทุกคน ตอนแรกทักเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ บอกว่าพวกคุณกินข้าวหรือยัง <laughs> เหมือนแบบเจอเพื่อนแล้วไม่รู้จะถามอะไร พวกคุณกินข้าวหรือยัง ฉันก็กินแล้วค่ะ อย่างนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มีบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่นะ แล้วหลังจากนั้นก็แปลงร่างเป็นภาษาเกาหลีค่ะ หลังจากนั้นก็จบแบบ happy ending ด้วยภาษาอังกฤษนะคะ โอ้เก่งจริงๆตัวแค่นี้สามภาษาไปเลยนะ ซึ่งยายเกียวก็บอกว่าน้องค่อนข้างจะเขินแล้วค่ะ ที่ต้องมาพูดภาษาญี่ปุ่นใส่ไมค์แบบนี้นะคะ ก็คงกลัวจะผิดๆถูกๆเนาะ แต่ทำออกมาได้ดีจริงๆ ส่วนอีกคนนึงนะคะ เรื่องสำเนียงอะแอดไม่รู้หรอก แต่เรื่องท่าทีอะคาวาอิเดสกะมากเลย
オッケーオッケーオッケー。みんな、今日は来てくれて本当にあざす。本当にあざす。
บ้าบอที่สุดไม่อยากจะแปลแล้วนะคะ เพราะท่านี่คือแบบน่ารักเหมือนตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะทุกคน น่ารักมากนะคะ โอ้โห ท่านี่คือชนะเลิศแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โห ต่ออีกนะคะ นึกว่าหลุดออกมาจากการ์ตูนที่เป็นช่องๆอ่ะ ทุกคนนึกออกไหมการ์ตูนช่องญี่ปุ่นอ่ะ อืม คือจริงๆเนี่ยน้องลิสก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่มานะคะ หลังจากนั้นค่ะเสียงกรี๊ดก็กระหึ่มเลย เป็นการพูดจาญี่ปุ่นที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะว่ามันต้องมีความน่ารักตะมุตะมิแบบนี้แหละนะคะ นี่คือลาลิสาค่ะ ตอนแรกก็มีความเขินนะคะ จะเรียกว่าทั้งฮอเนี่ยให้กำลังใจกันใหญ่เลยล่ะค่ะ ซึ่งท่าทางแบบนี้ก็น่าจะเป็นลิซ่าคนเดียวแหละนะคะ ที่ทำได้ นี่นะคะโอ้ยบรรยากาศดีสุดๆนะคะ แอดขอปิดท้ายไปด้วยความงามแบบเลอค่าเหนือปัตตภีของพี่จิซูของเรานะคะ สวยมาก ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่ชไมชายตาเท่านั้น แต่ดีกรีความงามนี่คือทะลุมิติไปแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศ Day ทู แอดขอเล่าแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ โอ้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 ยายเกี้ยวปากระดาษเข้าตาแอดซะอย่างนั้นกันคลิปหน้านะคะ
เจอ
ใครยัง love love blackpink อยากดูเรื่องราวเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ของ member แต่ละคนโดยเฉพาะสาวไทยที่เก่งกล้าสามารถของเราหนูลิส ก็ติดตามแอดได้เลยใน Apinews นะคะ ทุกช่องทางเลย ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ
Thank you, everyone. For real, what's the deal? Gotta feel it's a feeling. Hey, but I, we just like keep it real.